แม่โบคะน้อง1เดือนนะคะแหวะนมบ่อยอันตรายไหมแม่จับเลอแล้วค่ะพอนอนก็แหวะออกมาเลยค่ะ ลูกใครแหวะบ่อยไหมคะในที่นี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
เด็กทารกแรกเกิดนะคะจนถึงประมาณสัก4เดือนหรือว่าบางคนก็ประมาณสัก6เดือนนะคะหูรูดนะคะตรงกระเพาะอาหารของลูกกับหลอดอาหารนะคะยังทำงานได้ไม่ดีเราก็เลยจะเจอว่าลูกค่ะจะมีอาการแหวะนมบ้างไม่ใช่บ่อยนะคะแหวะนมบ้างคือหมายถึงว่าวันหนึ่งค่ะอาจจะเจอว่าแหวะบ้างครั้งสองครั้งแค่นั้นและลักษณะของการแหวะก็คือจะเป็นนมลิ่มๆขาวๆปริมาณนิดเดียวโอเคไหมคะแล้วก็ในความแหวะนั้นค่ะลูกคุณแม่ต้องอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่ว่ากินได้สบายดีท้องนิ่มนะคะน้ำหนักตัวขึ้นดีทุกอย่างโอเคหมดเลยมีแต่แหวะนิดเดียวนะคะไม่มีผื่นนะคะไม่มีถ่ายมูกเลือด ไม่มีหวัดไอจามน้ำมูกคลืดคลาดถ้าแบบนี้ค่ะปกติโอเคไหมต้องบ้างนะคะลิ่มขาวแล้วก็ไม่มีผื่นไม่มีถ่ายมูกนะคะไม่มีหายใจคลืดคลาดน้ำหนักตัวขึ้นดีอารมณ์ดีแบบนี้คือปกติเจอได้ซึ่งเมื่อลูกโตขึ้นนะคะหูรูดเขาทำงานได้ดีมากขึ้นอาการเหล่านี้ก็จะหายไปโอเคไหมทีนี้นะคะถ้าลูกคุณแม่ค่ะแหวะนมบ่อย คำว่าแหวะบ่อยเนี่ยไม่โอเคแน่ๆต้องมาหาสาเหตุว่าเอ้าแล้วทำไมแหวะบ่อยอะเด็กโดยปกติต้องไม่แหวะบ่อยหนึ่งเลยค่ะกินนมอะไรนะคุณแม่ท่านนี้ไม่ได้บอกว่ากินนมอะไรนะคะนมผงไหมเอ๊ะถ้านมผงถ้าสมมุติว่ากินแล้วแหวะต้องมาหาอาการร่วมเอ๊ะนมแม่หรือเปล่าเอ๊ะนมแม่อ่ะก็ต้องมาหาอีกว่าเป็นอะไรนอกจากนมเสร็จปุ๊บปริมาณเด็กโดยทั่วไปเวลาที่แบบแหวะเกิดจากอะไรคะกินเยอะมันล้นกระเพาะกระเพาะเด็กจึงเดียวเอง1เดือนกระเพาะเด็กจึงเดียวค่ะกินเยอะเป็นไงคะล้นก็แหวะนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูปริมาณนมเหมาะสมไหมโดยทั่วไปนะคะน้องเด็กเองเมื่อ1เดือนให้เอาน้ำหนักตัวลูกที่เป็นกิโลกรัมมาคูณ4จะได้ปริมาณน้ำนมต่อวันออกมาคุณแม่ก็ตวงนมให้ลูกกินแค่เท่านั้น1เดือนก็ให้ลูกกินนะคะทุก 2-3 ชั่วโมงแบบนี้ได้โอเคไหมคะนอกจากนี้ก็ต้องมาดูอีก กินขวดหรือเปล่าเนาะถ้ากินขวดนะคะน้ำนมเนี่ยไหลแรงไปหรือเปล่านะคะเด็กกลืนนมไม่ทันก็เลยแบบสำลักหรือว่าแหวะนมออกมาหรือเปล่าหรือกินเต้าถ้ากินเต้านมแม่ไหลแรงก็อาจจะทำให้น้ำนมมันไหลเข้าไปเยอะหรือเปล่านะคะจนท้นขึ้นมาแล้วก็แบบแหวะออกมาแต่ถ้าในกรณีแบบนี้ค่ะจะต้องมีอาการร่วมขณะกินนมหมายถึงว่าแบบกินนมไปนะคะแล้วก็แบบรู้สึกแบบหงุดหงิดกลืนนมไม่ทันนะคะแล้วก็สำลักร่วมกับแหวะ นะคะเนาะต้องมาดูแล้วก็สุดท้ายคือจับเรอไหมฮึนะคะต้องมาดูเด็กนะคะโดยทั่วไปตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณ 4-6 เดือนอย่างที่บอกนะคะเด็กไม่สามารถที่จะเรอได้เองมีโอกาสที่แบบแหวะนมอ้วกสำลอกสำลักนมได้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะจะต้องจับเรอทั้งขณะกินและหลังกินโอเคไหมคะทำไมต้องจับเรอขณะกินเพราะว่ากระเพาะนะคะมันก็จึงเดียวนมกับเขาไปไม่ใช่แค่นมบางทีก็ล้มเข้าไปด้วยนะคะก็ไปอัดกันอยู่นะคะก็อึดอัดแน่นนะคะน้องไม่สบายท้องนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นระหว่างที่กินนมก็กินไปจับเรอไปกินนมจับเรอไป และเมื่อกินเสร็จก็ต้องจับเรอด้วย เด็กบางคนเรอง่ายเรอยากแตกต่างกันอีกนะคะ เวลาจับเรอท่าที่แบบค่อนข้างที่จะดีเลิศเลยนั่นก็คือถ้าอุ้มพาดบ่านะคะ เวลาจับเรอต้องใช้ระยะเวลาที่นานพอนะคะ 10-15 นาทีนะคะ จนกว่าจะเรอต่อให้เรอหรือไม่เรอก็ต้องจับลูกเรอโอเคไหมจนกว่าลูกคุณแม่นะคะจะอายุ 4-6 เดือนขึ้นไปโอเคไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากินนมเสร็จ จับเรอแล้วต้องให้นอนหัวสูงนะคะ ประมาณสัก 30 องศาก็จะช่วยได้ แต่แม่ถ้าทำทั้งหมดแล้วแม่จ๋าก็ยังไม่ดีขึ้นทำอย่างไรดีอ่ะทีนี้นะคะ คุณแม่ก็ต้องมาดูมีอาการร่วมไหม เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ให้ข้อมูลอาการร่วมมา อาการร่วมนั่นก็คือว่าถ้าเด็กอะค่ะ กินนมเยอะ แหวะนม กินเยอะแหวะนมนะคะแหวะนมเสร็จปุ๊บท้องหลามโตตึงน้ำหนักตัวขึ้นเยอะแหวะนมแหวะนมเสร็จขอกินแหวะนมขอกินแหวะนมขอกินนะคะ น้ำหนักตัวขึ้นเยอะท้องโตตาท้องโตหลามเฮ้ย overfeeding หรือเปล่านะคะ ถ้าในกรณีนี้ก็ต้องมาจำกัดปริมาณการกินให้มันเหมาะสม หรือถ้าสมมุติว่าแหวะนม อาการตอนที่กินก็ไม่ happy ไม่มีความสุขเลยกินไปก็ร้องไห้ไปงอแงไปนะคะ กินไปน้ำหนักตัวก็น้อยโอ้กินก็กินนิดเดียวนะคะ รู้สึกไม่สุขสบายจังเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะ ถ้าน้ำหนักน้อยด้วยก็อาจจะคิดถึงโรคบางอย่าง เช่นเอ๊ะกรดไหลย้อนหรือเปล่า ถ้าในกรณีอย่างหลังอันนี้ต้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่าน้องอาจจะมีสภาวะโรคบางอย่างที่อาจจะต้องมีการตรวจนะคะ แล้วก็รักษากันต่อไปนะคะ คุณแม่แนนสุภาพรนะคะ